ข้ามทางรถไฟ มาแล้วรถไฟมาพอดีเลย ไปพี่รถไฟมาพอดีเลย มาแล้วมาแล้วรถไฟมาพอดีเลย เหมือนนัดกันไว้เลยพี่ <coughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เจ้าแห่งความเร็วมาแล้ว ไปแล้ว อ๋อฝั่งนี้ก็มาเว้ย สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Thao jao ชาแนลครับผมพี่น้อง วันนี้มาตลาดอีกแล้วพี่น้องมาสิมาหาแนวกินนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตลาดนี่ตลาดใหญ่ครับผมตลาดสู้หลินนะพี่น้องเนาะมาหลายเที่ยวแล้วล่ะแต่ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาไปยังรอเบิ่งพี่น้องจะมีแนวใดบ่ไปกันครับผม แท็กซี่น่าจะบ่ ในรอบหลายเดือนที่บ่ได้มาพี่น้อง ยังคึกคักคือเก่าเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปไปดูว่าเราจะได้อะไรมาบ้างวันนี้ เอาให้เส้นซื้อน้ำบ่ เซ็นชื่อไหมพี่ต้องลงชื่อด้วยเหรอ อ๋อต้องลงชื่อ ลงชื่อลงชื่อเข้าตลาด อาหารทะเลพี่น้อง กุ้งหอยปูปลา กุ้งหอยปูปลา ปลาหมึก ไก่ ผัก คุณเขียงเนื้อพี่น้องว่าเบิ่งเขียงเนื้อ เขียงเนื้อเขียงเนื้อ ลูกค้าแน่นร้านตลอดเลยเขียงนี่ เขียงเนื้อพี่น้อง ต้องเลือกเอา เอาไหนดีพี่ เอ็นแก้วป่ะ เออนั่นแหละเอาถุงมาเลือกเอาพี่ เออเลือกเอาเอ็นแก้วพี่เลือกเลย
我讲哦，你拿四包。这会不会太少？三百二。我我知啦，这啥四包量啊？我你睇要十
เอ็นแก้วหรืออะไรพี่ อ๋ออ๋อกีบเหรออ๋อลองดู เอาไปต้มต้มแซ่บๆดู
มันคิดรวมมันได้แบบ
อืมคิดรวม นี่อันนี้ด้วย
แล้วเจอมาสั่งเนื้อไปลาบแบบไหนแบบไหน
นู่น เนื้อน่าจะเป็นเนื้อนู่นอ่ะเนื้อที่เขาซอยนู่นอ่ะแต่ว่ามันจะแพงนะพี่มันจะได้ไม่เยอะนะมันเนื้อมันใช่มันเนื้อสันอ่ะ ถ้าจะเอาไปลาบมันต้องเอาเนื้อสันเนื้อติดมันมันมันลาบไม่อร่อย อ่าแบบนี้แหละ หรือจะเอาแบบนั้นพี่แบบนั้นเขาก็ซอยแล้วนะ
两包给你。
木瓜酵素。
หรือแบบไหนมันจะถูกกว่ากัน
จักบอก
แบบนี้เราไปซอยเองล้างเองก็ได้พี่แต่อันนั้นเนี่ยเขาซอยมาแล้วมันน่าจะแพงผมว่า
อืม อันนี้ อันนี้มันรวมกันได้ไหมเนี่ย
อ๋อรวมกันได้ นั่นแหละ
四百三好，四百二就好了，
นี่นะ
跳来跳去。
โอ้เนื้อแดงเนื้องามมากเลยพี่ ขายดีครับร้าน
พอไหมเนี่ย
พอละ เราไปต้มเฉยๆไม่ใช่เหรอ
อืม
เออไปต้มแซ่บ
แล้วก็ หอยโจดเอาเนื้อไป
เนื้อไปลาบ
อืม
เนื้อแดงน่ะ เนื้อสันเนื้อแดงอ่ะ
啊，这一百四百哦。
เดี๋ยวพี่พี่ตัวนี้จ่ายไปก่อนแล้วเราค่อยมาหารกันเอาที่เอาไปต้มเนี่ย
เออ
เนื้องามครับ ให้เขาคิดรวมเลย
来，我切了，我我我才比较过来，你老抢你落来，五多
ดูมันได้เท่าไหร่เนื้อแดงนะ
多少钱？
一百五嘛，老板娘。
ร้อยห้าสิบพี่เนื้อแดงร้อยห้าสิบ ช่างอ่ะร้อยห้าสิบนะ หมูมันเนื้องามมันไม่ใช่เนื้อติดมันเลยนะพี่น่ะ
เอาพวกนี้ไปลาบไม่ได้หรอ
มันได้ไหมไปลาบอ่ะ
จากมันเป็นแช่แข็งไม่ใช่ว่าก็คัดเอานุ่นมา
มันเป็นเนื้อติดมันมันลาบอร่อยเลยพี่
ไม่รู้สิ
เนื้อติดมันแบบนี้มันต้องเอาไปต้มพี่แต่ถ้าจะลาบก็คือต้องเนื้อแดงเนื้อเนื้อแดงๆแบบนั้นนะ
一百五 OK。
เนี่ยมันเนื้อติดมันพี่มันจะลาบได้เลย
牛腩包没
เนื้อติดมันแบบนี้เราต้องเอาไปซอยใส่ต้ม
三百七。
ของเราเท่าไหร่สามร้อยเจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยวพี่จ่ายไปก่อน
ตับดี
เอา ตับกับดีเออ แถมตับแถมดีด้วย อ่าเดี๋ยวช่วยถือให้
六百三哈，谢谢，不好意思，稍等我一下。你要卤包吗？
可以，
可以，可以，可以。
เนื้องามครับ ถ้าจะเอานะเอาเนื้อแดงแต่มันได้ไม่เยอะไงเออเอาให้มันดู
哎，有一点硬会比较好切。两百九七百一。
เอาเนื้อไหนเนี่ย
不好意思，
เอาเนื้อไหนดี
你滑下去，不好意思哦。
是牛肉，
เนื้อแดงมันแพง
两百六
ได้หน่อยเดียว
呃，
เนื้อสันน่ะ
干鸡要吗？
เนื้อสั่นแพงเลยเมื่อกี้เขาซื้อร้อยห้าสิบได้หน่อยเดียว
一千三十。
ฮะ
一千三十。
เนี่ยเหรอ
两百六，两百四。
เนื้อเนื้อเนี่ย
等我一下哈。
这给我不用切。
再颗吗？
เนี่ยเหรอ
不用切。
太好了。
可以，三包给你好不好？
มันเอาแบบนั้นเหรือพี่
三包给你，好。
เออแบบนั้นก็ได้ให้มันเออ ให้มันไปแล่มันออกไง
四百六。台湾的现台较低较无现啊。这个两百八，啊，这个一百九。
อืมก้อนนี้สี่ร้อยหกสิบ
四百七。那个牛排你敢吃的话，几分熟都没关系，它没有加工过。五百三哈，谢谢你哦，拜拜。好了吗？
好了好了。
你再帮我收钱。好，五百三。
ห้าร้อยสามสิบ
干逼要吗？
要要。
แถมตับแถมดีพอ
อย่างนี้เนื้อนี่ไปผัดกะเพราได้
ใช่พี่ เอาไปใส่ต้มก็ได้ <coughs> เพราะว่ามันเป็น
中的台湾的卖了啊，
มันเป็นเนื้อติดมันอ่ะ
中的喙肉的台湾的卖了。
เอาไปใส่ต้มก็ได้ต้มแซ่บน่ะ แต่ว่าถ้าเป็นลาบแต่มันลาบยาก
有上几块啊，啊，毋过彼拢较涩啊，你拣回见回见好食。
ไป ได้แล้ว บ้านกันพี่น้อง ได้ของมาเพียบเลย ตัวปลิวเลย ไปเที่ยวแล้ว